วันนี้นะคะก็แต่งหน้าสวยฉ่ำจัมโบ้เอมาแล้วนะคะ ถ้ามีคนขอลุคนี้ก็จะบอกว่าไปดูไอ้ลุคไอ้นี่ได้ค่ะ แต่งหน้าตีหนึ่งได้เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยใช้เป็น gloss เพิ่มเติมทำให้ปากฉ่ำเท่านั้นเองนะคะเพื่อแบบเออคนชอบลุคนี้เดี๋ยวจะลิงก์คลิปที่แต่งหน้าตอนตีหนึ่งให้ดู ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกก่อนหรือว่าออกหลังคลิปนี้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะออกก่อน อืมนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป My Favorite นะคะ ในเดือนสิงหาคมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีเยอะมาก คือต้องบอกเลยว่าในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาปั๊มใช้อะไรเยอะ คือเหมือนแบบช่วงนี้กลับมาแต่งหน้าเนื่องจากว่า burnout จากการเขียนนิยายเนาะอย่างที่บอกไป แล้วรู้สึกว่า โอ๊ยก็ก็หันเหกลับมาที่เมคอัพดีกว่า เพราะก็เป็นสิ่งที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว แล้วก็ทำมาต่อเนื่อง ห้าหก ปีแล้วนะจ๊ะ คนอื่นเขาไป TikTok กันแล้วดิฉันยังอยู่ YouTube อยู่เลย ซึ่งเรารู้สึกว่าการอยู่ YouTube มันมันมันคุยกันได้เยอะมากขึ้น มันคุยกันได้เยอะกว่า ไม่รู้ดิ TikTok มันมีแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรเลยอะนะคะทุกคน งั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่า My Favorite ในเดือนสิงหาคมมีอะไรกันบ้างคะ ก็จะอยู่ในตะกร้านี้นะ ซึ่งเอ่อรอบนี้ไม่มี skincare เพราะว่า skincare เป็นสิ่งที่ช่วงนี้กำลังเหมือนใช้แล้วยังไม่มีอะไรที่แบบตอบโจทย์ขนาดนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ที่สุดของเดือนนี้เลยดีกว่า คือ Odbo ค่ะ Glowing Face Primer ซึ่งวันนี้ดิฉันก็ใช้อยู่บนหน้านะคะ มันเป็น primer ที่ตอนแรกอะรีวิวว่าเออ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่สุดท้ายต้องใช้ต้องมีเพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเจอรองพื้นที่มัน matte มากๆ แล้วคนหน้าแห้งไม่รอดค่ะ ต้องมี primer ที่ช่วยเรื่องผิวฉ่ำลงก่อนเป็น base ก่อน อย่างวันนี้ปามใช้เป็น cushion Merrezca ซึ่งแบบมัน matte มากมันไม่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งใช่ไหมเราใช้ Glowing Face Primer Odbo ลงก่อนแล้วหน้ามันฉ่ำ dewy มาจากภายในเลย ก็เลยชอบมาก ใช้ หนึ่งถึงสอง ปั๊มเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะทำให้หน้าฉ่ำและถามถึงความติดทนช่วยติดทนขนาดนั้นไหมก็ไม่เอาเป็นว่าคือมันช่วยให้หน้ามันฉ่ำสวย Jumbo A Love ต่อมาใช้ควบคู่กันและดีมากก็คืออันนี้เลยค่ะ Odbo All Hour Matte นั่นเองรองพื้นของ Odbo ซึ่งเป็นเนื้อ matte แต่บางเบา ให้การปกปิดที่โอเคแบบ light ๆ ไม่ full coverage ขนาดนั้น แต่ติดทนมากมันฟองโฟกัสไหมเนี่ยกล้อง แต่มันติดทนมากเลยแล้วสีดีมากคือสีเบอร์ศูนย์สองเหมาะสำหรับผิวปาล์มมาก คนผิวแห้งใช้ได้ ถึงเขาจะบอกว่า all hour matte เป็นรองพื้นเนื้อ matte แต่อีฟนิดนึงค่ะว่า เขาเป็น flawless และก็ lightweight นั่นเองนะคะ คือประมาณแบบผิวเบาๆ สวยๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนผิวแห้งอย่างดิฉันปลื้ม คือปกปิดได้ลักษณะคือน้อยจนถึงกลางๆ บิวไป full coverage ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่มันสบายหน้ามากแล้วมันติดทนมากๆ ก็เลยชื่นชอบใช้ควบคู่กันแล้ว happy มากๆ สองตัวนี้เธอต้องไปซื้อ อันนี้ฉันป้ายยาเลยว่าดีมากๆ แต่เสียดายที่ว่ารองพื้นเนี่ยมีสีให้เลือกน้อยไปนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นอุปกรณ์ลงรองพื้น ซึ่งช่วงนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อย วันนี้ดิฉันก็ใช้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะรีวิว cushion แต่ ไม่ชอบพัฟ cushion ที่เขามีให้ก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะ odbo แปรงลงรองพื้นนะคะ ไม่มีเบอร์บอกอ่ะเขาไม่มีเบอร์บอก แต่จะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งปาล์มลิงก์ไว้ให้หลายคลิป แล้วก็คลิปนี้ก็จะลิงก์ไว้ให้อีก มันไม่แน่นจนเกินไป แต่เกลี่ยดีไม่เป็นเส้นสวยงามขนนุ่ม ดิฉันจะไปซื้ออีกอันเพราะว่าใช้ทุกวันซักทุกวันจนมันคงจะบอกแม่แม่หาตัวตายตัวแทนหนูด้วยนะไม่งั้นหนูตาย แต่จริงๆอ่ะมันเป็นแปรงคุณภาพดีไม่ตายง่ายๆหรอกแต่เนื่องจากว่าอีฉันเนี่ยก็ขี้เกียจ ซักนะเพราะใช้ทุกวันอะไรเงี้ยใช้ทุกวันเลย คือใช้เสร็จซักใช้เสร็จซักอะไรเงี้ย แบบวนน้ำสบู่แล้วก็มาตากอะไรเงี้ย พอรุ่งเช้ามันก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่อยากจะมี spare ไว้สักอันหนึ่งนะคะเผื่อว่าขี้เกียจจริงๆ แต่ว่าเนื่องจากถ้าเกิดเราไม่ล้างแปรงรองพื้นแล้วใช้ทุกวัน คุณจะเป็นสิวได้นะฮะ อันนี้คือดีมากขนนุ่มเกลี่ยง่าย ทุกคนน่าจะเห็นในคลิปบ่อยๆแล้วนะ มันไม่ต้องพูดแหละว่ามันดีนะคะ ต่อมามาที่งานตาแต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าชอบเลยก็คือ Eye Doll Matte and Glow Shadow Stick ของ Brow It ค่ะ สีที่ปามีคือสีเบอร์ ศูนย์สอง Marble Pink นะคะ มันรู้สึกว่าการใช้เขาอ่ะ มันทำให้ Eyeshadow มีความติดทนมากขึ้น แต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ มันดีมากๆตรงที่ว่ามันมีสองหัวเนาะ ด้านหนึ่งมันจะเป็น matte นะคะ อ่า ด้านหนึ่งจะเป็น matte สีแบบนูดสีชมพู เดี๋ยวมันจะ เขียนให้ดูไม่รู้จะเห็นกันปะเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นความนูดและที่สำคัญคือมันเกลี่ยง่ายมาก เนี่ยเห็นไหมมันเกลี่ยง่ายค่ะ ไม่ตกร่องเลย และอีกด้านหนึ่งจะเป็น shimmer ค่ะ shimmer ซึ่ง เอาเอาแบบ เขาเรียกไงอะลงที่ตัว matte แล้วมันจะทำให้เนี่ยเห็นปะมันสวยขึ้น แต่เธอเอามาทำ dolly eye dolly ใจได้ เนี่ย อืม สวยอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูต่างหากก่อน อันเนี้ยเห็นปะ คือกล้องเนี่ยมันเห็นไหมเนี่ยกล้องเนี่ยกล้องมันเห็นปะเธอฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะสีสวยมากเธอดูดิ เนี่ยพอ blend แล้วมันจะสวยแบบเนี้ยแต่ถ้าเอาไปลงกับผิวที่มันมีความ matte มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะทำให้อายแชโดว์มีความติดทนจะลงคือลงก่อนแล้วใช้อายแชโดว์ตัวอื่นก็ได้หรือว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันดีมากเลยทำไมฉันเพิ่งซื้อเพราะว่าไปเห็นช่างแต่งหน้าหลายๆท่านใน TikTok เขาใช้ อ่ะอีฉันต้องซื้อแล้วแม้ก็ก็ไปโดนป้ายยาซึ่งมันดีจริงนะคะ ต่อมาเป็นอายแชโดว์ที่อยู่บนเปลือกตาซึ่งชอบมาก ใช้ทุกวันเลยช่วงนี้ก็คือ Meilinda Glitter Shot Shadow เบอร์ศูนย์สี่นั่นเองนะคะ คือสีแบบนี้ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะใช้แล้วมันจะรอด แต่ปรากฏว่าใช้แล้วรอดค่ะ สีสวยมาก อันนี้มีเนื้อ matte มีอันเดียวนะคะ ส่วนสองอันนี้มันจะมีความ glitter อยู่ข้างใน แล้วก็อันอื่นก็จะเป็นแบบ glitter shimmer ซึ่งฉันใช้แค่แบบสองสีอะก็คือว่าเอาสีสีนี้สีนี้ผสมกันเนาะสองสีเนี้ยลงทั่วเปลือกตาไปก่อน แล้วเอาสีนี้กับสีเนี้ยค่ะ เหมือนแบบมา top อ่ะไม่ได้ใช้สองสีใช้สี่สีแล้ว แล้วก็หัวตาก็สีนี้กับสองสีเนี้ยโหนกคิ้วก็จะใช้สีนี้ผสมกับสีนี้คือแบบสวยมากอะเธอทุกคนเธอดูตาฉันดิสวยปะสวยมากวิ้งตาแตกแล้วราคาถูกมากอันนี้มันได้มาราคาเซลล์ห้าสิบเก้าบาทด้วยเอออันนี้เบอร์สี่นะคะทุกคน pigment แน่น สีสวยติดทนมากๆเลย ต่อมาเป็นงานคิ้วค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วชอบ odbo เดือนนี้ชอบสะสีค่ะ ตัวนี้เขียนง่าย หัวเล็ก หัวเล็กมากแล้วเขียนง่ายเห็นปะหัวเล็กอย่างนี้เลย หัวเล็กแบบนี้เลยนะคะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยหัวเล็กมาก หัวนี้ก็เขียนค่ะ มันเขียนง่ายมาก มันแบบสะกดสะกดว่ะสะกิดคิ้วได้กึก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 คือได้คิ้วแล้วก็มีแปรงมาให้ก็มาเกลี่ยเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือชอบมากแล้วก็ถูกมากด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นอายไลเนอร์ที่อยู่บนเปลือกตานั่นเองนะคะ ชอบมากเลยแต่ว่าเพิ่ง haul ไปแต่ว่ามันแหกโค้งคนอื่นมาเลยก็คือ odbo Black and Brown Duo Ink Liner นะคะ ซึ่งเขามีสองสีเนาะคือสีน้ำตาล เดี๋ยวสวอตให้ดูนะ สีน้ำตาล และสีดำซึ่งบนเปลือกตาบางใช้สองสีผสมกันเลยนะคะ นี่น้ำตาลจริงและดำจริงแล้วเขียนง่ายแล้วติดทน มันติดทนกันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดีอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ว่าก็ล้างออกง่ายด้วย cleansing oil นะคะ แบบไม่แพนด้าด้วยคือ love มากชอบมาก ช่วงนี้กลับมากรีดตาแบบนี้รู้สึกว่ามันเข้ากับรูปตาปามดีนะคะ ต่อมาเป็นมาสคาร่าที่ปัดอยู่บนเปลือกตาแต่ว่าวันนี้ติดขนตาด้วยนะคะ เออ ทุกคนน่าจะเห็นก็คือนี่ค่ะ Makeup Four Season นั่นเองนะคะ มันปัดดีอ่ะเธอทุกคนมันเป็นแบบนี้นะคะ เธออย่าไปซื้อ ไอ คิว ไอ ซี นะ อันนั้นเป็นของก๊อปนะ เธอต้องซื้อ Makeup Four Season นะคะ อันนี้นะคะ เธอต้องซื้ออันนี้นะ มันถึงจะถูก มันถึงจะเป็นของจริงอะนะ อันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท หัวมันจะใหญ่ไปหน่อย แต่มันมันปัดได้ง่ายและติดทนให้คิ้วที่ เอ้ย ให้ขนตาที่ฟูค่ะ เนี่ยปาไม่มีขนตาล่างใช่ปะปัดแล้วมันจะมี คือปามาติดขนตาปลอมไปด้วยอะแต่ว่ามันชอบอะปารู้สึกว่ามันทำให้ขนตาปามดูเรียงเส้นดีและล้างออกง่ายติดทนด้วยนะคะ ปาเป็นคนไม่ค่อยมีขนตา แต่เจอตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทที่บิ๊กซีรัชดาเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะ ต่อมาเป็นปัดแก้มที่ชื่นชอบค่ะปามชอบเป็นโหลดลี่ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน เบอร์อะไรไม่รู้อ่ะแบบเออเขาเขียนว่า วี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่จ้าจะใช่มันจะเป็นสีชมพูตุ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าในกล้องพอจะเห็นไหมมันจะตุ่นๆแล้วมันจะแบบว่าปัดสวยแต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะ มันแบบเข้ากับผิวปาล์มได้เป็นอย่างดีคือไม่ต้องการ แบบสีชมพูจัดหรือว่าไม่ต้องการส้มจัดนี่เห็นปะ กล้องเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหมนะเพราะว่าตอนนี้ระยองฝนตกอย่างที่ทุกคนรู้กันนะแบบพายุเข้าฟ้าร้องปาล์มใช้ไฟช่วยแล้วนะคะมันจะได้แค่ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวปาล์มจะลองสวอตตรงนี้ให้ดูผิวหนังเนี่ยเห็นปะสีสวยมากมันจะเป็นสีตุ่นๆนะเธอ คือ love มากเป็นชมพูตุ่นที่ถูกต้องต่อมาเป็นลิปสติก nude matte ค่ะของแบรนด์ Miniso นะคะนี่มันจะเป็นเบอร์ศูนย์หกที่มันซื้อมาอันนี้ไปยืนลองแล้วรู้สึกเฮ้ยสีสวยว่ะก็เลยสอยมาหนึ่งสี เธอดูดิ สี nude nude อ่ะมันสวยมากมันแบบฝอได้หวานได้อะไรได้คือถ้าหวานคุณใส่อันนี้แล้วลง gloss ก็ได้สอฝอก็ได้คือสีมันสวยมากเบอร์ศูนย์หกนะคะที่ Miniso แท่งละหนึ่งร้อยสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยปาไม่แน่ใจแล้วเออปาลองซื้อมาลองดูแล้วปรากฏว่ามันใช้ดีมัน matte ที่สบายปากและสีสวย นะคะสวยมากๆเลยเห็นปะสีสวยจริงๆมีอีกอันเนาะสำหรับหน้าที่ยังไม่พูดก็คือไฮไลท์ของดูดูกูค่ะอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะอันนี้ซื้อมาแบบงงๆปรากฏว่าใช้แล้วดีมากเลยเพราะว่ามันพุ่งดีอ่ะอ่ะเดี๋ยวลงอีกรอบนึงก็แล้วกันแต่อันนี้ไม่ได้ใช้ดูดูกูนะคะเอ้ยกูดูดูกูเลยล่ะ น่ะอันนี้ใช้อันอื่นนะแต่ว่าเดี๋ยวสวอตให้ดูว่ามันแบบมันแน่นอะ เธอดูดิเห็นปะ มันแน่นมันเป็นไฮไลท์ที่ใครชอบความไฮไลท์ก็ไปหาซื้อนะหนูราคาแบบหลักสิบอืมดีลิปสติกในเดือนที่ผ่านมาที่ใช้แล้วชอบก็คือเป็นตัวนี้ค่ะของซิสตานะคะชอบทั้งสามสีเลยผสมกันแล้วสวยมากแล้วติดทนมากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็คือแบบ เป็นแบบผสมกันแล้วแดงที่ถูกจริตมากคือชอบจริงๆแล้วกลิ่นมันคือติดทนนะคะใช้ไป meeting แล้วแบบมันติดทนมากกินข้าวก็ยังอยู่อยู่แต่ว่ามันจะเหลือเป็น stain ซึ่งปาล์มเติมลิปบ่อยๆได้อยู่แล้วไม่ซีเรียสแต่ว่ามันชอบตรงที่ว่ามันเป็นซองใช้งานง่ายแล้วก็สีชัดนะคะสีสวย love เลยเชียร์ทั้งสามสีหนึ่ง สอง สามเลยนะคะและสุดท้ายเป็นน้ำหอมจากแบรนด์ Love Potion ค่ะปาล์มชอบเป็นกลิ่นใหม่ของเขาคือศูนย์หก Look at me นะคะปาล์มรีวิวไปแล้วนะทุกคนมันจะกลิ่นคล้ายๆสีแดงอ่ะเออใช้จนหมดเลยสิบกรัมน้อยไปหน่อยน่าเสียดายแต่ว่าใครชอบกลิ่นเซ็กซี่หวานเซ็กซี่อะไรเงี้ยต้องลอง Look at me ของ Love Potion นะคะเบอร์ศูนย์หกใครไม่มีตังค์ซื้อแบบว่าพวกสีอะไรเงี้ยก็ซื้ออันนี้ก็ได้เพราะว่ากลิ่นแบบ ใกล้เคียงกันมากนะคะโอเคและนี่ก็คือ my favorite นะคะในเดือนสิงหาคมทั้งหมดทั้งมวลที่รู้สึกว่าก็ไม่น้อยไปไม่เยอะไปกลางๆแล้วก็ผมจะพยายามลิงก์ ที่สามารถหาซื้อให้ได้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะตามมาในโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะรีวิวจ้า by ปามใน Twitter หรือ IG ปามเรียกนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยไม่งั้นคุณจะพลาดของถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆและส่วนมากในช่องปาล์มจากนี้จะเป็นเครื่องสำอางไทยซะส่วนใหญ่นะคะของไทยเราเนี่ยถูกและดีแล้วก็แบบว่าเข้ากับผิวไทยเข้ากับสาวไทยที่สุดแล้วนะคะใครจะใจดี donate ให้ปาล์มก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยก็จะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะหรือว่าจะพร้อมเพย์โดยตรงมาได้ด้วยเช่นกันนะคะก็จะกราบแทบตักเลยนะตรงนั้นหรือจะดูโฆษณาให้ดิฉันก็ได้ตรงนั้นดิฉันก็จะได้รายได้เช่นกันเพื่อซื้อเครื่องสำอางมารีวิวให้ทุกคนดูต่อไปนะคะอยากจะให้รีวิวสิ่งไหนพูดถึงอะไรก็บอกกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ปามลาทุกคนไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย